สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่สวรรค์บอกว่า ให้มากซ่อนลูกออดเนาะค่ะเนาะเบิ้งลูกออดแน่พี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ เห็นอยู่ติ พุ่นน่ะหลายหลายค่ะพี่น้องแต่ว่ามันหน่อยเนาะ มันยังเล็กอยู่นะคะ นี่ก็ซูมให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ซูมให้เบิ้งเห็นอยู่บ่บุ ก็สิตกแน่ นี่ก็จะเป็นสระของสวรรค์นะคะ ก็จะรอให้มันโตก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาซ่อนลูกออดไปแกงให้แม่นะคะวันนี้ก็จะต้องถ่ายคลิปวิดีโอไปให้เพื่อนเบิงนะคะเดี๋ยวเพื่อนสิบ่เชื่อว่ามันยังน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อนก็บอกว่าลูกกบน่ะ มันมีอยู่เด้ออันนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่ค่ะแล้วก็หอยขมค่ะหอยขมนะคะหอยขมก็หลายตัวอยู่ หลายค่ะหลาย อ่านี่ก็มีคนมาดูแล้วนะคะ ว่ามันมีลูกออดหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวสวรรค์จะมาซ่อนให้แม่นะคะ ไปให้ยายสายนะคะเนาะ อืม พามาเบิ่งทางนี้สักก่อน ทางนี้หกกับหกแหม่ เหยียบปลาเราอยู่ อืมยังมาท่านใหญ่ค่ะพี่น้องยังมาท่านใหญ่ค่ะ ยังไม่ทันโตนะคะเนาะ เดี๋ยวเป็นไงเราสิมาใหม่ หรือว่าสิลงไปสอนเบิ่งซะก่อนเนาะ ดีบ่เนาะ ถ้านั่งเทือมีลูกกบ เอ๊ะน้ำเพิ่งจะมางวดนี่ อืมงวดที่แล้วมันบ่มีน้ำนะ มันสิได้อยู่บ่ เก็บผักน้ำดีกว่า ผักน้ำนะคะผักน้ำอันนี้ก็แม่สวรรค์ปลูกไว้เนาะค่ะ แม่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้แล้วบ่กินเนาะค่ะ ตอนบ่ปลูกน่ะคือสีแสบ ปลูกผู้เฒ่าย่านลูกย่านหลานไปหาไก่เนาะ ย่านลูกย่านหลานบ่ได้กินอีหยังก็ได้ปลูกไว้หมดทุกอย่าง ปลูกแล้วก็ฮอดเวลากินแล้วก็ อิ่มนะคะ พอมันปรุงก็อิ่มเนาะค่ะเนาะ ไปสองยอดสามยอด นี่นะคะผักหนาม หัวคาผัด เพิ่นดูดน้องเพิ่นผสมซ้ำ เก็บ เก็บผักหนามก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วค่อยมา อันนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมา อ่า ดูใหม่เนาะ นอเหล้าก็มีค่ะ เป็นกอนอเหล้าเนาะค่ะเนาะ นอเหล้าหักลงมาใส่หนองค่ะ คลิปนี้ก็ ตอนนี้สวรรค์สิลงไปซ่อนแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจสวรรค์เด้อค่ะ ลงไปซ่อนนะคะ ซ่อนลูกออสนะคะจ้าสิได้น้อยได้หลายค่ะพี่น้อง สานี่ก็สาน้อยค่ะ สาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสาใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นดุดเมื่อกี้นี่แหละ ดุดลงไปแล้วมันดุดบ่ได้มันเป็นน้ำเนาะค่ะเพิ่นก็เลยดุดบ่ได้ สวรรค์ก็เลยลงไปซ่อน เก็บเอาแต่หอยเชอรี่ค่ะ เก็บไปเก็บมาหอยเชอรี่เป้ยได้ครึ่งกระหยังแหม ว่าสิบ่ลงซ่อนแล้วค่ะลงไปซ่อนลองเบิ่งหาลางเทื่อมันได้เนาะค่ะเนาะ สิได้แกงให้แม่สวรรค์กินเนาะค่ะ บ่ได้น้อยบ่ได้หลายก็ได้น้อยก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาเด้อพี่น้องมาซ่อนกับสวรรค์เด้อค่ะ มาเบิ่งมาชม บรรยากาศหนองน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ในการ ซ่อนลูกอ๊อดนะคะ มันก็เป็นวิถีของชาวบ้าน นอกบ้านนาเฮาเนาะ เนาะค่ะเนาะแต่เป็นรุ่นใหม่ๆเพิ่นก็สิบ่กินแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยกินเพิ่นก็เพิ่นก็ฮอดฮอดยามมันเพิ่นก็อยากกินค่ะฮอดยาม เขียดเพิ่นก็อยากกินเขียดฮอดยามลูกอ๊อดเพิ่นก็อยากกินลูกอ๊อด ฮอดยามมัน เห็ดเพิ่นก็อยากกินเห็ด มื้อนี้สวรรค์ก็ว่าสิ ขึ้นไปหาเห็ดแม่บอกว่าบ่ต้องขึ้นไปเด้อหาเห็ดน่ะ ไปซ่อนลูกอ๊อดมาแกงให้แม่กินเด้อเพิ่นว่า สวรรค์ก็เลยขึ้นมาซ่อนลูกอ๊อดค่ะ มาเบิ่งมาชมกันเนาะค่ะเนาะ ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ อ่าตอนนี้สวรรค์ก็สิขึ้นมาแล้วเด้อค่ะเด้อ ใกล้สิขึ้นมาแล้วค่ะ หาซ่อนตั้งโดนค่ะได้หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นกันแล้วนะคะ อ่าถ่ายลูกอ่อนมันใหญ่ก่อนเนาะแล้วยังมาใหม่นะคะ ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ค่ะ มันหลอดสลิงหมดค่ะ สวิงค่ะ สวิง คนไทยเขาเรียกสวิงนะคะ แต่ว่าบ้านกกอกเอิ้นว่าสลิง เนาะค่ะเนาะ ขึ้นมา ได้แต่เห็ดได้แต่หอยเชอรี่ค่ะพ่องหลาย ลูกออดได้หน่อยนึงค่ะแกงออกมาแล้วได้ถ้วยเดียว น้อยๆหนึ่งแหม มาให้แม่ใส่กินเนาะค่ะเนาะ ตอนเอามาผัดลืมถ่ายคลิปค่ะ ได้แต่หอยค่ะพี่น้องได้แต่หอยค่ะ นี่นะคะหอยแล้วก็ลูกออสเนาะ ลูกออสก็ได้หน่อยนึงนะ นี่ผัดหอยหอยเชอรี่เนาะค่ะ อ่าพี่น้องลูกออสที่สวรรค์จอดมาก็ได้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ คือว่ากุ้งกระเต็นกระดองกระดองอยู่ผัดฮีหมดค่ะกุ้งได้แค่นี้นะคะส่วนที่เหลือเครื่องกระยังผัดเป็นหอยทั้งหมดเนาะค่ะเนาะตอนนี้พี่สาวก็เลือกหอยออกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเอาไว้ต้มกินค่ะอันนี้ก็เป็นลูกออดได้หน่อยนึงแม่อ้อยอนึงอุ้ย มันจะพอกินอยู่บอกมันโตน้อยค่ะต้องรออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง นะป้าเนาะ อ่าตอนนี้พี่สาวก็ ดังไฟต้มน้ำอหย่างเนี่ยเจ้าดังไฟเฮ็ดอหย่างพี่ ต้มน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะลวกลูกออสกันนะคะ แกงไปให้เยซ้ายค่ะ หอยนี่เป็นหอยเชอรี่นะคะอยู่ที่นาสวรรค์บ่อแพะ เยอะแยะตะแปะขายหมูค่ะ ให้ดูซูมดูใกล้ๆเนาะได้นิดเดียวพอแกงออกมาเนี่ยมันสีอ้อยเยาะอยู่ค่ะพี่น้องมันสีเหลือให้กินบ่นี่จะมาหน่อยแค่มีกุ้งด้วยนะคะ เอ้า